สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo นะคะ ก็หายหน้าหายตาไปสักพักหนึ่งมีคนคิดถึงกันไหมเอ่ย คือจะบอกว่าทัวร์ลงตั้งแต่ต้นปีนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยช่วงปีใหม่เนี่ยปูไม่ได้ไปไหนเลยนะทุกคนก็เลยไม่มีคลิปออกมาให้ทุกคนได้ชมนะคะ คลิปสุดท้ายของปีที่แล้วเนี่ยคือปูไปแม่ฮ่องสอน มีใครชมแล้วบ้างนะคอมเมนต์มาให้ดูหน่อยนะทุกคน ก็พอจบจากแม่ฮ่องสอนนะคะปูก็คิดว่าจะได้ไปอินเดีย เพราะว่าเรามีกรุ๊ปออกตอนมกราเนี่ยหลังปีใหม่เนี่ยเราจะลุยอินเดียเลยนะทุกคนเป็นทางเหนือนะคะ ก็หิมะกำลังสวยกำลังหนาวเลยแหละ ทีนี้นะจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในช่วงนี้ โอ้โห แม่เจ้าอีโอมิครอนนี่ก็เล่นงานซะน่วมเลยนะคะ พอหลังปีใหม่เนี่ยเอฟเฟกนะ ก็เลยตั้งแต่เที่ยวแม่ฮ่องสอนเสร็จแล้วเนี่ยเก็บตัวเลยไม่ไปไหน เพราะว่าแผนเดิมเนี่ยเรามีการตรวจ RT-PCR เนี่ย วันที่ 5 มกราเพราะว่าเราจะต้องบินวันที่ 7 นะปูก็จะตรวจวันที่ 5 ได้ผลวันที่ 6 เนาะก็คือนัดหมายลูกทัวร์เรียบร้อยแล้วแหละว่าวันที่ 5 นะ ทุกคนค่ะปีใหม่อย่าไปหลั่นล้านะ เราต้องเก็บตัวเพื่อที่เราจะต้องรักษานะคะ ไม่ให้ติดเชื้อก่อนเดินทางไม่งั้นไปไม่ได้นะทุกคนก็เก็บตัวนะ สุดท้ายแล้วนะคะก็พอวันที่หลังจากปีใหม่นะเคสอินเดียก็เริ่มพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นนะคะ ก่อนคริสต์มาสเนี่ยประมาณ 6,000 7,000 8,000 เป็นหมื่นเป็น12,000เริ่มตกใจนิดเดียว แต่ใจยังสู้อยู่นะ ไปจ้า ยังไงก็ลุยค่ะ อ่ะพอหมื่นกว่าไป30,000กว่าทุกคน ประกอบกับทางไทยก็ยกระดับเป็นระดับ 3 แล้วก็มาฟังทางคุณหนูอนุทินเขาประกาศนู่นนั่นนี่อีกนะว่าจะเอายังไงกันแน่ เพราะว่าเราอะทำเอกสาร Test and Go ไว้เรียบร้อยแล้ว คือปูทำให้ลูกทัวร์ทุกคนเนี่ยได้เข้าแบบ Test and Go นะ กลับมาวันที่ 15 มกราเราได้ QR code กันทุกคนแล้ว เราก็ต้องมานั่งลุ้นทางรัฐบาลไทยอีก ไอ้ศบคเนี่ยประชุมกันจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติ หรือว่าจะให้กักตัวเป็น AQ 7 วันอะไรแบบนี้คือแบบโหตามข่าวจนแบบว่าไม่มีเวลาในการที่จะไปดูพวกรายละเอียดอินเดียเลยนะทุกคน พอเช้ามาเนี่ย เราก็เหมือนกับว่ามีความหวังประมาณ 50%นะว่าจะได้ไป แล้วก็เริ่มปะทุปะทุค่ะ ทีนี้ทางอินเดียเนี่ยจาก 30,000เป็น 50,000เป็น 80,000อู้ตายแล้วถอยทัพดีกว่า <laughs> สู้ไม่ไหวถอยกลับมาก่อนนะก้าวออกมาก่อนหนึ่งข้างนะคะทุกคน แล้วก็ปรากฏว่าทางศบคนะเขาก็มีมติว่าคนที่ได้รับ Test and Go ได้รับอนุมัติก่อนที่เขาจะตัด ระงับช่วงวันที่ 22 ธันวาที่ผ่านมาปีที่แล้วนะ คือเขาระงับไม่ให้มีการลงทะเบียนใหม่ แต่คนที่มี QR code แล้วที่ได้รับอนุมัติแล้วเนี่ย เดินทางเข้ามาได้อยู่นะทุกคนเดินทางเข้ามาได้ค่ะ แต่ก็ทุกคนก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ก็เลยทำให้แผนของเรานะคะ ที่จะไปอินเดียปูก็ตั้งใจว่าจะทำคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศทางอินเดียเหนือบ้างนะ ซึ่งปูก็จอง รถไฟไว้นะคะ เป็นรถไฟชมเทือกเขาหิมาลัยนะแล้วก็เป็นขบวนที่สวยที่สุดให้กับลูกทัวร์ด้วย ขบวนนี้เนี่ยนะจองยากมากนะทุกคนก็จะต้องจองประมาณล่วงหน้า 1 เดือนเลย ชื่อว่าขบวนฮิมดาซันนะทุกคนก็ โอเค <laughs> ก็คิดว่าครั้งหน้านะ ถ้ามีโอกาสก็คงจะได้นั่งกัน แต่ถ้าเกิดว่าไปเดือนหน้าที่มันยังพอแบบมีเคส โควิดอยู่นะปูก็ว่าจะไม่พานั่งรถสาธารณะนะ ก็ไม่คุ้มกับการเสี่ยงนะคะ ที่จะไปรับเชื้อ ทีนี้กลุ่มของเรานะคะก็เลื่อนเดินทางออกไปดูไปช่วงปลาย กุมภาก่อนละกันว่าถ้ามันไปได้ก็จะถ่ายวิวให้ทุกคนได้ดู ไม่งั้นนะ ถ้าปูไปรอบนี้น้องสงสัยได้กลายเป็นคอนเทนต์โรงพยาบาลสนามอินเดียแน่เลย วันนี้ก็ปาเข้าไป120,000แล้วทุกคน แต่ทางรัฐบาลอินเดียนะคะเขาก็บอกว่าจะให้จบภายในมกรานี้นะ ซึ่งตอนนี้ก็มีมาตรการ flight inter บินเข้าอินเดียหลังจากวันที่ 11 มกรานะ จะต้องกักตัว 7 วันเช่นกันค่ะ ก็ หวังว่าทุกคนนะจะ รอนะ รอนิดนึงนะว่าปูจะพาทุกคนนะคะ ไปดูอินเดียแล้วก็ไปมาลดีฟซึ่งจริง ๆ แล้วปูมีกรุ๊ปออกเดินทางเนี่ย ทั้งมกรากุมภามีนาเมษาเลยคือปรากฏว่าร่มหมดนะคะ แบบโอ้ยเซ็งเลยนะทุกคนก็เอานะ ก็ ปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะ ช่วงนี้ประเทศไทยก็เดือดจัดๆเลยนะ ก็รักษาสุขภาพนะคะทุกคนขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิดและโอมิครอนนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ